หนังศีรษะแห้งแต่ผมมัน โอ้ เป็นไปได้ไง มันก็เป็นไปแล้วกับบางคนบางท่าน หนังศีรษะแห้งแต่ผมมันเร็ว บางครั้งสระไปแค่ ตอนเช้าเที่ยง มันแล้ว คือสาเหตุบางครั้งเราก็จะเป็นจากความเครียด หรือพันธุกรรม หรือ ใช้แชมพูที่แรงเกินไป การที่เราเกาเราขยำเรานวดแรงๆทำให้ ต่อมไขมันเนี่ย ผลิตน้ำมันมากขึ้นเพื่อให้ผม มีความชุ่มชื้น เบื้องต้นก็คือเวลาสระผมอ่ะ ให้เราใส่แชมพูที่ปลาย ใส่ที่ปลายแล้วเราก็ค่อยขยำแล้วก็ใส่ให้ทั่วหัว ขยำ นั่นแหละ แต่ว่าก็อย่าไปกระตุ้นหนังศีรษะให้แรงมาก เช่นเดียวกันแล้วเราก็ค่อยสระ ครีมนวดเช่นเดียวกันใส่ปลายก่อนคือผมคนเราเนี่ยเวลาเสียส่วนใหญ่ก็จะเสียที่ปลายมากกว่า เราก็จะใส่ที่ปลายเข้าไป ค่อยอ่านวดไปถึงโคน หรือถ้าใครผมสั้นเราก็เทใส่มือเราเนี่ยผมไหนสั้นๆเราก็จะลูบใส่ปลายก่อน นะ เพราะว่า เพื่อที่จะไม่ให้ไป โดนหนังศีรษะโดยตรงแบบเต็มๆเช่นนั้น อย่างการนวดก็เช่นเดียวกันอย่านวดแรง เพราะมันจะกระตุ้น หรือเราใช้แชมพูเด็ก เพราะแชมพูเด็กเขาจะอ่อนโยน แล้วอย่าไปใช้ แชมพูที่มีซิลิโคนที่ แชมพูที่ ที่มีคำว่า ช่วยให้ผมตรงรีบแบนไม่ชี้ฟู อันนี้ไม่เหมาะกับคนคนผมมันแน่นอน นะคะนั่นแหละ อันดับแรกก็คือเลือกแชมพูที่เหมาะกับสภาพเส้นผม หรือใช้แชมพูสูตรอ่อนนั่นแหละดูก่อน แก้ปัญหาตัวนี้ เบื้องต้น